ธุครับผม
ฮ้ายกวาดหนี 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 ดีกวาดเข้า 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 มาเด้อ มื้อนี้เป็นมื้องามยามดี มื้อนี้ขึ้นบ้านใหม่ ใส่สังกะสีเต็ม ให้เจ้านอนหลับไปให้ได้เงินหมื่น ให้ตื่นขึ้นมาให้เจ้าได้เงินแสน แบมือไปให้เจ้าได้เจ้าแก้วมณีโชติ โทษฮ้ายอย่ามาพานเด้อ
สาธุ
ฮ้ายกวาดหนี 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 ดีกวาดเข้า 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 มาเด้อ ขวัญน้องไข่มุกเอ้ย มื้อนี้พ่อแม่เจ้าพาขึ้นบ้านใหม่ ใส่สังกะสีเต็ม ให้เจ้าเรียนหนังสือเก่งๆ ให้ได้เจ้าเป็นนายพลเด้อ ให้ได้ทำงานดีๆ สูงๆ สาธุ นะ เบิดไปบาดนี้ โอ้ ยังอยู่
เอาผมเพิ่นก็ได้ดอก
นี่ไปฝ้ายผูกแขนนี่ เอาฝ้ายผูกแขน
เอาเกี่ยวนำเพิ่นก็ได้ดอก
นะ เออ เอาบ่ ก็ผูกเลย อย่าไปแก้ เจ้ามันอาจจะค่อยแก้
โชคๆ หมานๆ นะครับ ครับผม ขอบคุณหลายๆ ครับ
ตอนพระสวดมาทางเด้อ ขอได้ไปแจ้ง
จ้า จ้า พอ ตาออกไปข้างนอกก่อนก็ได้ นะ
กินเหล้าอยู่
โอ้ เป็นอันนั้น เป็นอันนั้น
ผูกแล้ว ผูกแล้ว